สถานีข่าว TNN24 นะคะได้จัดกิจกรรมเพื่อสังคมครั้งที่ 3 ค่ะภายใต้ชื่อโครงการ TNN24 ส่งมอบความสุขสู่โรงเรียนยากไร้นะคะโดยเดินทางไปที่โรงเรียนวัดบางนางลี่ใหญ่ค่ะที่อำเภออัมพวานะคะจังหวัดสมุทรสงครามติดตามได้จากคุณยานิสาสลิมุลกุลกันค่ะ
สถานีข่าว TNN24 ได้จัดกิจกรรมเพื่อสังคมเป็นครั้งที่ 3 ภายใต้ชื่อโครงการ TNN24 ส่งมอบความสุขสู่โรงเรียนยากไร้ โดยทำการลงพื้นที่สำรวจความต้องการของโรงเรียนที่ยังขาดแคลนก่อนรวบรวมการสนับสนุนจากภาคส่วนต่างๆนำมามอบให้กับโรงเรียนในพื้นที่ค่ะ โดยในครั้งนี้ได้เดินทางมาที่โรงเรียนวัดบางนางลี่ใหญ่อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ตัวแทนจากสถานีข่าว TNN24 จิตอาสาและเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยจากมูลนิธิปอเต็กตึงกว่า 50 ชีวิต พร้อมด้วยสิ่งของเครื่องใช้อุปกรณ์การเรียนจากผู้สนับสนุนจำนวนมาก เดินทางมาที่โรงเรียนวัดบางนางลี่ใหญ่อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม เพื่อมอบสิ่งของและจัดกิจกรรมสันทนาการให้กับน้องๆ ระหว่างวันที่ 5-6 มีนาคมนี้ค่ะ แม้ว่าในวันนี้จะเป็นวันหยุดแต่ว่าก็มีน้องๆและคุณครูมาให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น พร้อมทั้งช่วยเป็นลูกมือให้กับพี่ๆทีมงาน ซึ่งในครั้งนี้ทีมงานได้ลงพื้นที่มาทำกิจกรรมแตกต่างจากครั้งที่ผ่านมา โดยมาสร้างโรงเพาะเห็ดทำแปลงเกษตร ปลูกพืชหลากหลายชนิด เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตร รวมถึงให้โรงเรียนสามารถนำไปทำเป็นอาหารกลางวัน และแบ่งขายสร้างรายได้ให้กับโรงเรียน นอกจากนี้ยังได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบให้มีความสวยงามและปลอดภัยสำหรับน้องๆอีกด้วยค่ะ ถึงแม้ว่าในวันนี้อากาศจะค่อนข้างร้อน แต่ว่าก็ไม่เป็นอุปสรรคให้กับทีมงานแต่อย่างใด
ก็ดีใจครับที่ได้มีโอกาสมา ทำแปลงผักให้กับน้องๆ เอาไว้ใช้ปลูกผัก แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตรครับ
อันนี้มาเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้
ก็มาทุกครั้งนะครับ ที่มีกิจกรรม3 ครั้งแล้วก็นี่คือครั้งที่3แล้ว
ถ้ามีครั้งหน้าอยากจะมาอีกไหมครับสำหรับกิจกรรมนี้
มาแน่นอนครับทำเพื่อเด็กๆทำเพื่อเยาวชนฮะ
ขณะที่น้องๆ โรงเรียนวัดบางนางลี่ใหญ่ก็บอกว่าดีใจที่พี่ๆ มาจัดกิจกรรมที่โรงเรียน และก็อยากมาช่วยเหลือเป็นลูกมือให้กับพี่ๆ เท่าที่จะทำได้ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าที่โรงเรียนก็ยังอยากมีรายได้ แล้วก็ที่โรงเรียนเขากำลังหาเงินช่วยในโรงเรียนสอนเด็กๆอะค่ะ หาซื้อหนังสือค่ะ
หาซื้อหนังสือ
สมุดหนังสือให้น้องๆและพี่ๆได้เรียนหนังสือ
เล่นกิจกรรมแล้วก็ปลูกผักเพาะเห็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาหารกลางวันแล้วก็ไปซื้อของต่างๆค่ะ
สำหรับโรงเรียนวัดบางนางลี่ใหญ่เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 92 คน มีครู 10 คน ซึ่งครอบครัวของนักเรียนส่วนใหญ่ก็ประกอบอาชีพเกษตรกรรมค่ะ กิจกรรมในครั้งนี้ได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 5-6 มีนาคม โดยทันทีที่ทีมงานมาถึงโรงเรียนวัดบางนางลี่ใหญ่ก็ได้แบ่งหน้าที่การทำกิจกรรมกันทันทีค่ะ โดยในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการมอบสิ่งของเครื่องใช้อุปกรณ์การเรียน รวมถึงจัดกิจกรรมสันทนาการเพื่อแจกของรางวัลให้กับน้องๆด้วยค่ะ